สวัสดีครับ สวัสดีค่ะโอ้โหง่วงนอนน้องสตางค์ง่วงนอนอันนี้จะมาห้วยเสนงครับพี่น้องมาดูแลนด์มาร์ค ของจังหวัดสุรินทร์ที่กำลังโด่งดังตอนนี้ครับน้ำท่วมน้ำไหลน้ำหลากมาดูว่าวันนี้จะมีน้ำท่วมน้ำไหลน้ำหลากไหมโอเคพี่น้องไปดูที่ <laughs> ห้วยเสนงกันติดตามชมนะครับ <laughs> ดูง่วงนอน <laughs> นี่ครับภาพบรรยากาศโอ้โหครับพี่น้องครับผู้คนคึกคักครับตอนนี้นี่ครับโอ้ไม่ว่าจะเป็น เอ่ออำเภอไหนก็
พ่อ
เข้ามาครับผม
มันมาเล่นน้ำเดี๋ยวก็จบ
อืม อุ้ย ปลาขึ้นเบลเลอร์เลยพี่น้องนี่ นี่ครับปลาขึ้นโอ้ เห็นไหมครับ ก็ เป็นวันหยุดครับช่วงนี้ก็คนก็กำลังเดินทางเข้ามาพักผ่อนครับเพราะว่าเอ่อในหลายๆวันที่ผ่านมานี้ น้ำล้นครับน้ำตรงห้วยเสนงนี่ล้น ก็เป็นเรียกว่าแลนด์มาร์ค แห่งใหม่ในการท่องเที่ยวเลยในช่วงนี้ครับช่วงฤดูน้ำหลากครับพี่น้องวันนี้ก็เลยถือโอกาส ได้มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกัน มาดูซิว่าผู้คนจะเยอะขนาดไหนน้ำยังล้นอยู่หรือเปล่าครับพี่น้อง วางรถ
พ่อตรงนี้ไม่ร้อนนะ
ไม่ล้นอ่า นี่ครับกำลังเข้าตรงนี้จะเป็น เอ่อเวลาน้ำล้นสปริงเวย์ ก็เรียกสปริงเวย์ครับตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นทาง ทาง พักน้ำ อ๋อวันนี้น้ำไม่ไหลวันก่อนนี่น้ำไหลโจกเลย แต่ผู้คนก็ยังมาครับวันนี้ อ่า นี่ครับมาดูบรรยากาศโดยรวมครับ ห้วยเสนงของเราครับจังหวัดสุรินทร์นี่ นี่ครับ ริมทางก็จะมีดอกไม้สวยๆนี่ครับ
พ่อดอกไม้มันหนูเลยดอกไม้ที่บ้านหนูเลย
นี่ เหมือนดอกไม้ที่บ้านเลยใช่ไหมอ่ะเดินไปก่อนเลย เดี๋ยวเออ นี่ครับวันนี้ก็ตะลอนทัวร์กับน้องสตังนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้องห้วยเสนง คนก็มาเล่นน้ำกันเยอะเลยมาพักผ่อนหย่อนใจ นี่ครับบรรยากาศ เด็กเล็กเด็กน้อยครับมาเล่นน้ำกันเต็มเลยครับครับ อืม นี่ครับเป็นเอกลักษณ์ ที่สูบน้ำประปาของห้วยเสนง ใครมาที่นี่ต้องเจอเจอครับ นะ อืม มายืนไหมยืนน้ำหน่อยไหม มายืนนะวางเปียกนะ ไม่ต้องไปลึกนะยืนตรงนี้นะ
มันถ่ายไม่ได้กล้องมันขึ้นอยู่ มันลายหมด เย็น
เย็น เย็นสิลูกน้ำ
น่าจะเปียกเลยเด้อ
<laughs> นี่ครับบรรยากาศ เออเด็กเล็กก็มาเล่นน้ำกัน วันวันก่อนครับก็จะมีน้ำไหลตรงนี้ครับไหลจากตรงนี้ลงไปข้างล่าง ไปใส่รองเท้าลูกเดินไปฝั่งโน้นปะ ก็จะมีผู้คนที่อยู่ในละแวกจังหวัดสุรินทร์ครับเข้ามาท่องเที่ยวกันเยอะมากเลย อ่าส่วนวันนี้น้ำน้ำเริ่มลดแล้วครับเพราะว่าทางสปริงเวย์ของ ห้วยเสนงเขาก็เปิดให้น้ำลงด้วยครับฝั่งโน้นเพราะว่าถ้าไม่เปิดนี้เกิด มีความเสี่ยงในการเขื่อนแตกได้ จึงต้องเปิดน้ำทางสปริงเวย์ด้วย ไปใส่รองเท้าแล้ว ทางใส่รองเท้า ใส่ถูกข้างนะ นี่ครับเราก็จะเดินดูบรรยากาศครับพี่น้องครับ มามา อ่ะ บรรยากาศ คึกคัก ครับผม สวัสดีครับ โน่ <laughs> ไม่มาโอ้ย นึกว่าใครมาเจออะไรญาติญาติอะไรมาอยู่แถวนี้อี <laughs> เนี่ยสวัสดีกันสวัสดีสวัสดีแล้วสวัสดีแล้ว
เนี่ยเตือนนะ บ้านเจ้ามาบ้านคนมาเถอะ
อายทำไม อายทำไม
โมแม่เนี่ยเนี่ย
จอด รถอยู่ฝั่งนู้นครับมาจากงานแต่งก็เลยแวะมาเที่ยว <laughs> นอกตราใหม่มือเคย
นี่แหละตั้งนาน
เออ <laughs> มาดูมาดูไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กมันนอนหลับ
อ๋ออยู่ในรถ
อยู่ในรถก็เลยไม่ได้พาลงมา เลยว่าจะถ่ายเดินถ่ายแล้วก็กลับแล้วจะไปกรุงเทพต่อ
อ๋อไปได้กี่วันละ
หยุดสามวันแล้วก็มีงานแต่งอยู่ตรงทมก็เลยมางานแต่งเพื่อน เออ พาแต่เย็นมาด้วย
วู้เลี้ยงวัว
อีกูประมาณ
อยู่สาม
สามตัว หมูอ่ะ
หมูไม่มี
เอาไหนว่าเลี้ยงหมูด้วย
ฟ้าเดี๋ยวตกขึ้นมา
โอ้น้ำหมูประมาณเนี้ยนี่ โอ้ดู
เนี่ย
ว่ายน้ำเป็นไหมนั่นน่ะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นจมเงือบเด้อนั่นน่ะ <laughs> จมเงือบเลยนะ
ตามตึกโคน
โม่มันเตือนไป เคย เคยตะกี้เจ้า
เออเจ้า
เฟสเจ้าโอ้ยก็เลยเออ เออ
นี่ร้านเนี่ย
เตโมเนี่ยปวนปรเนี่ยกี่แสนปืนแสนน้องสโรทมอเตร เออ เลยโมกาแซนนี่ก็เลยไป
ไป
แล้วก็ต้มเตียวิ่งต้มเกาะต่อติด
เออ
เออเออเรียกนะอมครับสวัสดีครับ
เออแต่ละ
บ้านจำมันบ้าน <laughs> บ่แม่หม้อนั่นก็จำ เออ ไปเดินดูว่าไปดูบรรยากาศกันต่อครับพี่น้องโอ้โหครับตอนนี้กำลังคึกคัก นี่ครับเด็กๆก็มาเล่นน้ำสนุกสนานครับนี่ครับก็ระแวดระวังเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ อาจจะมีพลัดตกนงตกน้ำได้ครับพี่น้องนี่ครับให้ผู้ปกครองครับ เอ่อ สอดส่องดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับเด็กๆด้วยนะครับ นี่พี่น้อง ไป ไปเดินไป นี่ครับ เห็นบอกว่าวันก่อน วันก่อนนี้น้ำล้นตรงนี้น้ำน้ำล้นแล้วคนก็มาเล่นเยอะมาก อืม โอ้ตังค์นุ่นฝั่งนู้นคนเยอะเลย นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวพระพระเดินไปสุด เออ ตัวนี้เป็นด้านล่างครับด้านล่างก็จะมีร้านค้าร้านอาหาร แล้วก็มีที่จอดรถให้นักท่องเที่ยวเข้ามาพักพิงแล้วก็จอดรถกันครับ นี่ อืม นี่ ไปไปยืนตรงนี้ถอดรองเท้า เฮ้ยมีปลาด้วยนี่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 ปลาเห็นไหมปลานี่ นี่นี่ปลากระโตงปลากระโตง นี่ปลากระโตงเห็นปลาไหมเนี่ยนะถอยไปแล้ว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 นู่น ปลาปากแหลม ปลากระโตงอ่ะลงถอดรองเท้าลงเล่นน้ำปลากระโตงมันมากินอาหาร ไว้ข้างบนลูก รองเท้า เอามันไปไหนแล้วหายแล้วนู่น ปลากระโตง โอ้โอ้ อย่าเข้าไปลึกตังลึกนะเล่นตรงนี้พอ นั่นแหละตกเงือบเลยนั่นน่ะนะ อย่าเข้าไปลึกอย่าเข้าไปลึกขยับมาตรงนี้ นี่ครับบรรยากาศโอ้คนก็คึกคักครับ นี่ครับ กำลังทยอยเข้ามา ท่องเที่ยว เด็กๆก็มาเล่นน้ำกันครับพี่น้องครับ <laughs> นี่ครับโอ้โห ดูดูโอ้สนุกสนานเลยทีเดียว นี่ครับ อืม เนี่ยบรรยากาศวันนี้ ก็น่าจะ บรรยากาศแบบนี้ก็จะมีอยู่ช่วงฝนครับช่วงฝนฤดูบางบางฤดูก็มีน้ำหลากมีน้ำไหลข้ามตรงสปริงเวย์ตรงนี้ครับ ก็จะมีผู้คนเข้ามาพักผ่อนเข้ามาเล่นน้ำกัน นี่ครับผม บรรยากาศโดยรวมนี่ครับคน มาเยอะมากครับ ก็ได้ข่าวว่ามาได้หลายวันแล้วครับสองสามวันนี้ตั้งแต่น้ำแต่นี้วันนี้น้ำลดไปแล้วครับพี่น้องก็ยังมีประชาชนไหลเข้ามาเที่ยวกัน นี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวก็อุ๊ชิตับ Channel ขออนุญาต ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนก็ฝากกดติดตามกด subscribe ก็ช่องด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ นี่ครับพี่น้อง